สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ X2 นะครับคือวันนี้นะครับเพื่อนๆอย่างที่ผมบอกไปจากคลิปที่แล้วว่าวันนี้นะครับเราจะมาพ่นสีไอ้รถของไอ้หลังกันนะครับก็คือเป็นทรงเชงใช่ไหมหลังก็คือตอนนี้นะครับผมให้ไอ้หลังนะครับได้ทำการล้างโครงครับเพื่อที่เราจะมาพ่นสีเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำดำด้านนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสวยหรือเปล่านะครับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องติ X2 ด้วยนะครับมีเพื่อนๆคอมเมนต์บอกว่าให้ทำคลิปยาวๆหน่อยสักประมาณ20นาทีได้แต่คลิปนี้จัดไป20นาทีรอดูเลยดูให้ตาแตกกันไปเลยอ่ะเล่นละล่าสุดเล่นละเอาล้างเร็วๆล้างนี่นะครับผมก็ได้ให้หลังนะครับได้ทำการล้างโครงนะครับทุกจุดทุกซอกทุกมุมนะครับเพื่อที่เราจะมาพ่นสีให้มันติดง่ายๆหน่อยนะครับทุกคนสวิงอาร์มคลิปที่แล้วนะครับก็ใส่ไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวว่าแกนล้อเรามันยังเขาเรียกอะไรแกนล้อเรามันยังไม่ใช่แกนล้อตรงรุ่นนะครับนี่เห็นไหมฝั่งนี้มันยังมีน็อตยื่นออกมาอีกค่อนข้างที่เยอะนะครับเราต้องไปซื้อแกนล้อใหม่เพื่อให้มันสั้นลงกว่านี้หน่อยนึงนะครับโอเคแต่นี้เรายัดไว้เฉยเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องถอดออกมาพ่นสีอยู่ดีนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาถอดแล้วก็ ชุดหน้าเดี๋ยวเราจะสั่งภายในคลิปนี้เลยนะเพื่อนๆก็เป็นแผงคอแล้วก็โช้คนะครับโช้คเราจะเลือกเป็นโช้คสีแดงนะครับก็เพราะว่าโช้คหน้าเราของเดิมอ่ะมันใช้ไม่ได้นะมันไม่ดีแล้วเพื่อนๆแล้วก็มันไม่ใช่มันไม่ดีหรอกมันใช้ไม่ได้เลยเพราะว่าเราจะต้องใส่ล้อ10 นิ้วนะครับโช้คไอ้ตัวเนี้ยมันสั้นแล้วก็มันเขาเรียกอะไรมันแคบด้วยนะครับมันก็เลยใส่ไม่ได้ล้างเร็วล้างเดี๋ยวเราจะมาพ่นกันละต้องเอาไปตากแดดอีกเนี่ยไปไปไปรีบๆล้าง มาทุกคนตอนนี้ก็คือล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับผมให้หลังยกไปตากแดดเลยหนักกว่าของเดิมไหม
ชิบหายเลยแหละ
โคตรหนักอ่ะเพราะว่ามันมีพวกสวิงอาร์มพวกโช้คพวกโครงเหล็กด้วยไง ไปยกไปเดินให้มันดีๆหน่อยเดินเหมือนคนแบบขากระเพกดีหลัง
มันหนักอ่ะ
นู่นตากแดดที่ร้อนๆเลยอ่ะตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณบ่าย 2 โมงนะเพื่อนๆแดดก็ค่อนข้างแรงอยู่แถวบ้านผม
ประมาณ 28.99 องศา
ตากไว้นั่นแหละโอเคเดี๋ยวเรารอให้มันแห้งนะครับเดี๋ยวเรามาพ่นสีกันเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูอุปกรณ์อย่างต่อไปก่อนนะครับก็คือเป็นหัวใจหลักของรถไฟฟ้านะครับก็คือแบตนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมได้ทำการเขาเรียกว่าอะไรชาร์จแบตไว้นะนี่นะผมได้ชาร์จแบตลูกนี้ไว้นะครับสายก็อันตรายอยู่เหมือนกันเพราะว่าเป็นสายแปลงผมสายผมหายไปไหนไม่รู้นะครับผมก็เลยทำการชาร์จแบบนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาชาร์จครบทุกลูกแล้วก็เดี๋ยวมา balance เซลล์กันนะครับสีที่เราใช้ก็เป็นสีนี้สีมือสอง
เมียนเดียวด้วย
มีอันเดียวเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวไปซื้อใหม่เพราะว่าผมชาร์จรถไฟฟ้าผมละ นะชาร์จรถไฟฟ้าเพื่อที่เราจะเอาไปซื้อสี
จะพ่นไฟฟ้าด้วย
ไม่เอาไม่พ่นนี่ทุกคนคิดถึงไหมผมไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันละรถไฟฟ้าผมใครอยากดูก็คอมเมนต์ไว้นะครับฝุ่นล้อเต็มเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นรถแบบใช้งานจริงๆนะเอาไว้ซื้อของซื้ออะไรแบตเรามีอยู่5ลูกนะครับอันนี้ชาร์จลูกที่1ไอ้หลังเดี๋ยวไปเอามากองวางไว้นี้
ลูกละกี่ชั่วโมง
ประมาณ 3-4 ชั่วโมงอะ
กี่วันเนี่ย เสร็จทีกี่วันเนี่ย
ชาร์จไปเรื่อยๆ
วันหนึ่งอะวันหนึ่งเต็มอะ15 ชั่วโมงอะ
ชาร์จไปเรื่อยชาร์จให้มันเต็มที่สุดอะแล้วก็เดี๋ยวเรามา test กัน
ขับวันหนึ่งไม่ถึงชั่วโมงอะมึงชาร์จ15 ชั่วโมง
ใช่แต่ว่ารถคันนี้เราจะเอามาไว้ทำแบบว่าไว้ทำทรงแข่งเดียว เอาไว้แข่งแถวบ้าน
ส่งแกง
ส่งแกงเหรอ่ะนี่นะครับแบตทั้งหมด5ลูกนะเดี๋ยวเราจะมาชาร์จกันให้มันเต็มให้หมดทุกลูกนะครับเพราะว่าเครื่องชาร์จเรามันพังไงครั้งที่แล้วที่เราเอาไปลองกันแม่ง
ต้องซื้อเครื่องชาร์จใหม่ไหม
เครื่องชาร์จต้องซื้อใหม่แหละถ้าเกิดอยากชาร์จทีเดียวแบบ5ลูกเนี่ย
ซื้อใหม่เลย
เครื่องชาร์จของเราอยู่ไหนวะนี่เครื่องชาร์จเราเอ้ยไม่ใช่เว้ย น่าจะอันนั้นหรอมั้งครับ60 โวลต์ไหมข้างบนอ่ะ เนี่ย
60.60 โวลต์
นี่แหละเครื่องชาร์จนี่แหละมันเสียแล้วแต่เครื่องชาร์จดูมันเป็นเครื่องชาร์จเดิม
เนี่ยถ้าจะชาร์จได้อยู่ไหม
ชาร์จไม่ได้แล้วมันพังส่วนเครื่องชาร์จนี้เป็นเครื่องชาร์จของ E2 ของรถพวกผมนะอันนี้เป็น72โวลต์ส่วนกล่องนี่กล่องเราที่เราจะใช้กล่องก็คือกล่องนี้ล่ะถือดิ
โคตรโสกังอ่ะ
อันนี้เป็นกล่อง400วัตต์นะแต่ว่าเราจะลองแค่ลอง test ดูเฉยๆแต่กล่องจริงเราอ่ะจะใช้เป็นกล่องพวกกล่อง EM เพราะว่ามันจูนได้กล่องพวกนี้มันจูนไม่ได้ กล่อง
ไหนกล่อง EM เราอะมันหายไปไหนไม่รู้ตอนนี้
ไม่เรายังไม่ได้ซื้อไงเรายังไม่ได้ซื้อแต่เราจะมาลอง test ดูก่อน
ไม่อันเก่าของพี่อ่ะไม่รู้หายไปไหนตอนนี้
อันไหน
อันที่
EM 70เหรอ
ใช่
ขายไปแล้วขายมีคนซื้อต่อไปแล้วอันนั้นเราไม่ได้ใช้ไงเราก็เลยตอนแรกคิดว่าจะซื้อรถใหม่ไงตอนแรกก็เลยขายทิ้งไป
โอ้ย
แต่พอทีนี้เสียดายเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวหาซื้อใหม่เอา EM 100ก็พอแล้ว EM 70มันน้อยไปว่ะ
คือใกล้กูตายแล้วเริ่มทีนึง
ส่วนกล่องนี้นะครับผมก็ได้ทำการตัดสายไหนสายที่มันไม่
แต่สายเบรก
ตัดสายที่มันไม่จำเป็นออกไปนะครับเราจะใช้แค่สายนี้คือเป็นสายไฟเลี้ยงแล้วก็ปลั๊กกุญแจอยู่ในนี้เลยแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสายเกียร์ เนี่ยนี่สายเกียร์ ส่วนนี้เป็นสายเช็คล้อเดินหน้าเดินหลังอะไรเงี้ยแล้วก็นี่เป็นสายเฟส3เส้นนี้ แล้วก็สาย Hall sensor แล้วก็สายคันเร่งเนี่ยแค่นี้เราใช้แค่อย่างที่จำเป็นครับตอนแรกสายมันเยอะกว่านี้นะตัดแล้วก็เอาซุ้มๆไว้ข้างๆเห็นไหม ใช้สายแค่สายจำเป็นเท่านั้นกล่องตัวนี้เป็นกล่อง400วัตต์ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดใช้งานไม่ได้เราก็เดี๋ยวซื้อกล่องใหม่เอาสัก EM 50ก็พอขับได้แล้วไม่ถึงพันกว่าบาทอะไรเงี้ยพันต้นๆ ก็จูนได้ด้วย
ใช่เหรอ จูนให้วิ่งสัก1,000ได้ไหม
ใช่ มันก็ต้องลองดูเอาแล้วกันอ่ะว่า
มันจูนถึง100ไหมถ้าจูนอ่ะ
มันอยู่ที่แบตด้วยว่ะถ้าแบตถึงมันก็ไปถึงอยู่แล้วล้อต้องถึงอีกเดี๋ยวรอดู
โอ้ย110อยู่แล้วไม่กลัว
เดี๋ยวรอดูว่ามันจะถึงหรือเปล่าตรงนี้นะครับก็เป็น เริ่มรกละนะเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังตรงนี้เดี๋ยวเรามาทำคลิปเก็บโซนนี้ด้วยเดี๋ยวเอาไว้ลง TikTok เก็บโซนนี้ลง TikTok ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเพื่อนๆขอนอกเรื่องหน่อยแล้วกันนะรถ X-Max นะใครอยากได้ก็ทักมาขายอยู่ที่
7 ล้าน 7 ล้าน
ร้านเลยเหรอใครจะซื้อ
เอาคุ้มอ่ะ
ใครอยากได้ก็เอาไปปั้นต่อแล้วกันเพราะว่าผมขี้เกียจขับไม่อยากทำละรถอันนี้นะครับผมอยากขับรถไฟฟ้าก็สภาพยังโอเคอยู่นะแต่ภายในต้องไปทำเอาเองเพราะว่ามันจอดไว้นานแล้วน่าจะเน่าแล้วแหละข้างในขายอยู่ที่ราคา
ถ้าซ่อมกี่บาท
70,000 70,000 มายกไปเลย 70,000 ใครอยากได้ก็ทักเข้ามาได้นะครับช่องทางไลน์นะ
กุญแจพังครับไปทำเอาเอง
มีไหมกุญแจพังนะครับกุญแจพังแล้วก็
ก็อาจจะใช้ได้นะ
มันมีไฟติดอยู่
นะครับไป
กุญแจพังแบตหมดข้อเหวี่ยงดัง มึงเอาไปทำใหม่น่าอีกประมาณ10,000-20,000ถึงจะขับได้คันเนี้ยคือมึงเตรียมเงินไว้สักประมาณ
100,000
100,000อ่ะมึงอยากว่าซื้อกู70,000เหลืออยู่30,000เอาไปทำรถต่อน่ะได้ขับอ่ะ30,000นี่คือเหลือเลยนะเผื่อๆมึงได้อาจจะได้แบบว่าของแต่งเพิ่มนิดหน่อยอะไรเงี้ยไอ้หลังก็ขับคืนนะหรือว่าจะทำให้หลังขับดีวะ
โอ้ยพี่30,000เลยนะเว้ยไอ้เหี้ยซื้อรถไฟฟ้าขับดีกว่า
<laughs> ไม่เอาก็คันนี้เราขายเลยใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับขายจริงนะมันมีคนทักมาแต่ไม่ซื้อกู
คนทักมา
มีคนทักมาแต่เขาไม่รู้ไงว่าเราขายจริงหรือขายไม่จริงไงคิดว่าเราติดเล่นแต่ขายจริงคันนี้ขายจริงคันนี้ก็ของ
ก็ทักไปบอกเขาว่ากูขายจริงครับน้องไอ้เหี้ย
ของแต่งก็มีประมาณนี้นะมีเขาเรียกว่าอะไรกันตกคาร์บอนตรงนี้กันตกคาร์บอนแต่ว่ามันซิดแล้วแล้วก็มีตรงนี้คาร์บอนแล้วก็ชิวหน้าแล้วก็ล้อเป็นล้อเดิม
แล้วเมื่อไหร่จะผ่อนหมดเนี่ยคันนี้
เอาไปทำสีทองถ่วงล้อเรียบร้อยแล้วก็คันนี้ ท่อก็เป็นท่อเดิมผ่าแล้วก็ชุดแต่งก็จะเป็น ข้าง open มีเรือนมีข้างมีกองก็เปลี่ยนใหม่นะกองให้มัน flow ดีกว่าเดิมแล้วก็น้ำมันคันนี้ไล่เป็นน้ำมัน E85 ก็ประมาณนี้แหละ
จะเติม95
ตอนนั้นนั่งขับอยู่มา106 107อ่ะ
อ๋อ106แบบ106ที่แบบไม่ใช่ 160
160 160เลยตอนนั้นแข่งกับ125ลูกโตอ่ะแบบตีคู่กันเลยอ่ะจริงๆคันนี้คือมันเคยเกิดมาก่อนแต่ตอนนี้คือมันพักมันเน่าแล้วนะครับ
ไม่มีเล่ม
ประมาณนี้ใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับขายจริงนะป้าเดี๋ยวเราไป
ถามก่อน คันนี้มีเล่มไหม
มีดิโอ้โห รถไม่ใช่รถผีไอ้เหี้ยในบ้านนี่ไม่มีรถผีเลยจะบอกให้มีเรียบทุกคันจะบอกว่า
มี
ไหน
3 คันที่ซื้อมาวันนั้น
อันนั้น
แต่มันขายไปแล้ว
ไปเชียงกง
มีนะเว้ยคือไอ้พวกนี้ก็รถผีเนี่ยรถฟ้าเราเนี่ย
รถไฟฟ้าไม่มีเล่มอยู่แล้ว รถไฟฟ้าเป็นรถแบบว่ามันจดทะเบียนไม่ได้ นะครับก็ประมาณนี้เพื่อนๆเดี๋ยวเราไปรอดูรถไฟฟ้าเราดีกว่าตากแดดไว้แล้วก็เดี๋ยวเรามาพ่นสีกันไปมาโอเคครับเพื่อนๆคือตอนนี้นะครับก็ได้ตากเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้หลังทำการถอดโช้คถอดสวิงอาร์มออกถอดเป็นไหมน่ะ
โอ้ยยังไงแค่นี้
ต้องงั้นดิถอดออกไปนะครับเอาอะไร
กลัว
เอามือหมุนเอามือหมุนเอาก็เดี๋ยวให้หลังถอดโช้คถอดสวิงอาร์มออกเพื่อที่เราจะมาพ่นสีดำทั้งคันคันนี้สวยไหมพี่ว่า
ฮะ
มันเท่ไหม
เดี๋ยวพี่ขอขับก่อนได้ไหมตอนเสร็จอะ
<laughs> ได้พี่ขับได้
ได้ให้พี่เสือจูนก่อนกูจะได้ไม่ล้มอีก
ไม่ล้มอยู่แล้วกูขับ10
พี่แล้วพี่ขาวๆเนี่ยคือเห็นแผลโคตรชัดอ่ะ
โอ้โหเหี้ยแม่งลางมาเลยโอ้โหเฮ้ยแต่สวยนะโครงเริ่มมาดีโครงเริ่มมาดี
เอาน็อตตีเข้าไปข้าง
ใช่
มันจะไม่ดีตรงไอเนี่ยทำ
ในแล้ว
ดูมันทำอะไรของมันอ่ะถอดแล้ว
รอดไม่ได้หลังได้ปะ
โอ้ยผมมีช่างระดับมือโปร โปรลี่
ถอดข้างล่างด้วยถอดข้างล่างก่อนแล้วค่อยตอกออกไอ้หลังเนี่ยผมแบบว่าปั้นให้มันแบบทำเองเลยน่ะ
เป็ดโปดิ นะ
ใช่แค่ขันน็อตนะอย่างอื่นทำไม่เป็น
ยังขัดไม่ได้เลยเนี่ย
เอออันนี้ขนาดขันน็อตนะเนี่ย
ไงต่อ
ผมทำเป็นนะ
ดูเดี๋ยวดูการขันของมัน เดี๋ยวก็จะขันได้หนึ่งตัว
อ่ะ
อันนั้นขันเข้าขันออกอีกด้านหนึ่งแรงๆนี่มีแรงไหมนะลัง
ทำไมรู้สึกว่ามันผิดหนักกว่าเดิมอีกวะ
อ่ะเดี๋ยวกูอ่ะกูอย่าไปหามึงเอ้ย
โอ้โห
เอาผิดหนักกว่าเดิมอีกแล้วเนี่ย
ผิดหรือถูก
จะว่าผิดหนักกว่าเดิมอีก
เอ้ยผิดด้านนี่หว่า
กูจะว่า
หลังขอโทษทีอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
เออ
โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอ้ย
เมื่อกี้ผมพลาดเองคิดว่ามันอีกด้านหนึ่งเพราะว่าผมอยู่กับฝั่งไง
เอ้ย
เออหลุดแล้วอ๋อเรามาถอดฝั่งนี้ต่อเดี๋ยวค่อยถอดทีเดียว ถอดฝั่งนี้ก่อนแล้วค่อยดึงออกทีเดียว
ไอ้นั่นน่ะอามา
อ่ะก็เป็นสีเงินอย่างนี้แหละ
อ๋อ
ได้
อ่ะมันเปลี่ยนไม่ได้
เปลี่ยนได้พี่ทาให้ไหมล่ะ
ไม่ต้องเลย <laughs> อย่าเลยอย่าเลย
อย่างนี้พี่ต้องเข้าแก๊งแล้วมั้งเนี่ย
เออใครอยากให้พี่เสือเขาแก๊งลองคอมเมนต์ดีวะแบบอยากเห็นพี่เสือขับรถไฟฟ้าว่ะ
เอาสัก50,000ไลค์ได้ไหม
โห50,000 ไลค์เลย
โอ้โหเยอะไปสิ
<laughs> ตอนนี้เหมือนเมื่อก่อน
เฮ้ยรถมันคันละหลายหมื่นไง
แล้วมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยเรื่องเนี้ย
เออใช่จริง
เออคันมันหลายหมื่นคันประมาณ 50,000 ทุกคนจัดมาพลังคนดูอ่ะ
40,000-50,000 เออ ใช่ใครอยากให้พี่เสือซื้อรถไฟฟ้าคอมเมนต์หน่อยไอ้ปาล์มจะซื้อแล้วไอ้ปาล์มอ่ะ
เป็นมาเลย จริงเหรอ
ใช่ไอ้ปาล์มอยากเข้าแก๊ง
เฮ้ย อย่างนี้ต้องจัดแล้วจะ
พี่ปาล์มจะซื้อเทสลานะ
มาสับยก
เออไอ้ปาล์มจะซื้อเทสลา <laughs> หนักเลยเนี่ย
หนักเลยเอาไว้ก่อนนะ พอดีเงินไปเที่ยวเดี๋ยวค่อยกลับ
เออหลังขันข้างบนก่อนขันข้างบนแล้วค่อยถอดทีเดียวโอ้อันนี้ขนาดแค่4ตัวนั้นเนี่ยหลัง
เฮ้ย
ปกติน็อต4ตัวนี้ใช้เวลาเท่าไหร่
โอ้โหแป๊บเดียวพี่
อันนี้ตัวชั่วโมงอ่ะ
เออ ดูดิ
เอาคนเลยบอกอยากดูคลิปนานๆไม่เหรอ
<laughs> ขันน็อตนานน่ะเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยอ่ะทีนี้ดึงออกตอกออกได้ไหม เออขนาดดึงน็อตออกยังช้าขนาดนั้นเลยอ่ะ
อุ้ยเราต้องมีโปร
อ๋อไหนทำให้ดูดิ มันขัดตาจริงๆเว้ย นี่มึงเอาอีกอันนึงเนี่ยนี่อันนึงเสียบแล้วก็ตอกทีเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
โอ้โหเอาดูเดี๋ยวจับน็อตยังจับไม่ตรงดูนี่นะ เออ
เอ๊ะ
โอ้ยก็โง่ก็ฉลาดตั้งนาน
แล้วบอก เราจะไปเรียนเด็กช่าง
จะไปเรียนอุเทน
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ช่างเหี้ยเนี่ย
สภาพ
จะไปถวายให้เขาเนี่ย
มันจะดูสี่คิงแล้วอยากเป็นเด็กช่างสภาพมึงขันน็อตไม่เป็นเลย ไอ้เหี้ย
เว้ยยังไม่ได้เรียนเลย
แล้วเรียนช่างจะไปเรียนช่างอะไรมึงอ่ะ
ต้องกับปลา
ไม่มี ช่างกระพายเหี้ยอะไรมึง
ช่างหัวมันเถอะ
ได้ไหม
ที่ใส่แบต
ใช่เบ๊
ใส่ได้กี่ลูกเนี่ย
อันนี้ใส่ได้ประมาณ5 ลูก6 ลูก
โครงนี่เชื่อมเองใหม่หมดเลยเหรอ
ไม่เชื่อมแค่ตรงกลางไม่ใช่เพราะว่ามันแปลงไงผมตัดอันนี้ออกมันไม่มีที่
อ๋อ แล้วโครงมันซื้อมาเหรอ
ยอมหนักใช่ซื้อมือสองมาถามไม่หลังตอนแรกซื้อมาสภาพดีนะหลังนะ
ใช่แล้วดูแล้วทำดิ
<laughs> ทำไมทำมาคือจะเป็นสภาพนี้เลย
เหรอ
ไม่มันก็ไม่ดีหรอกแต่ว่ามัน
มันเป็นโครงรถไฟฟ้าอยู่แล้วเหรอ
ใช่ใช่เป็นรถแม่บ้านอ่ะรถแม่บ้านรถไฟฟ้า
รถบ้านแม่ดีกว่า
มึงเอาอย่าเพิ่งมึงมาเอาฝั่งนี้เอาก่อนเดี๋ยวมันไม่มีตัวรับน้ำหนักมันทับมือมึงนะ
ปึ๊กปึ๊ก ปึ๊ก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  ปึ๊กไม่หลุดแล้ว
อีกอันนึง อันนี้ต้องยกไว้นะต้องยกไว้นะ โอเค ต่อไปเอาสวิงอาร์มออกเลยหลัง
โอ้นี่ออกโคตรง่าย
หนึ่งอ่ะ โอเค
แล้วเราก็ถอดอาร์มแปลงออกมา
จะพ่นสีใช่ไหม
ใช่เลย
เจ็ด
ถอดอาร์มไหม
ถอดเลยถอดเลย โอเคแล้วก็ต่ออันกลางก็ได้ หาอะไรต่อออก โอเค
อาร์มแปลง
ไปยกไป
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาพ่นสีกันดีกว่าอันนี้
แล้วดูนะมันจะเบาขึ้นประมาณ 100% อ่ะมึงดูนะ
เอา ไปข้างล่างเลยหลัง
ดูดิเบาขึ้น 100% อ่ะ
เดี๋ยวเจอกันข้างล่างทุกคนเดี๋ยวหาสีกันโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเรามาพ่นสีกันดีกว่านะครับสีเราใช้ก็เป็นสีนี้สีเดิมที่เราเลือกใช้
ลอยลอยกระทง ลอยลอย
โอเคมาทุกคนมาเดี๋ยวเรามาพ่นสีกันดีกว่านะครับสีเราจะพ่นทั้งคันเลยสีดำนี่เป็นสีดำด้านนะ
เอ้ยทำไรอ่ะ
พ่นสีไงน้อง ไม่รู้ว่าสีจะพอหรือเปล่าวะทุกคนพ่นสีเป็นสีที่พ่นง่ายมากสีดำเนี่ย
เดี๋ยวผมไปซื้อให้สีไม้อ่ะ
และแห้งไวด้วย
เดี๋ยวผมไปซื้อให้สีไม้เลย
มาทำพี่อะสีไม้
อ้าวผมกำลังระบายเอา
จะเอาทุกซอกทุกมุมทุกจุด
ไอ้หลังมึงก็ไปอยู่ใต้ลมเออดีหน้าดำหมดแล้วน่ะ ดูดิเป็นไอเนี่ยเป็นจุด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 ดำไปอยู่ใต้ลมไงลมมันพัดไปนี่ละอองมันก็โดนดูดิเชี่ยดำเต็มหน้าเลย
เออ เอ้ยหลังไอ้ควายไปอยู่ไกลๆดิ
ดูดิ เนี่ยเต็มเลยมันเป็นจุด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 เล็กๆอ่ะ
โอ้พี่ตีพ่นสีอะไรวะ
<laughs> มึงอะไปอยู่จุดผิดที่
ไม่อยู่ถูกแล้วครับ
ไม่น่าพอว่ะทุกคนสี
พอ เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวรอดูพอเปล่าไม่รู้
ได้แค่ไหนแค่นั้นนั่นแหละเป็นไฮ
ใช่
ไม่
ไลท์ไง
นะได้อีกข้างหนึ่งสีดำอีกข้างหนึ่งสีฟ้า
ซื้อเพิ่มเลย
เออโคตรเท่เลยนะ
เออ
ไม่มันจะไม่ได้ข้างอะไรมันจะไม่เต็ม
<laughs> ถ้าเกิดแบบว่าใช้สีแบบเป็นกามันน่าจะดีกว่านี้แต่นี้เราสำหรับคนที่แบบว่าไม่มีงบอะไรเงี้ยตามงบได้ กระป๋องละ50-60 บาท มันไม่ใช่สีดำปกติพี่สังเกตไหมพี่
ดำด้านด้านหน้า
มันเป็นดำด้าน
เออทำด้านด่าไม่ฟังไอ้รถคันเนี้ย
ด้าน
เออด้าน
ด้านหน้าหนู
อะไรวะเนี่ย
เหมือนหลังเลย
เฮ้ยทุกคนดูฝั่งนี้ดิ อีกครึ่งหนึ่งสีดำอีกครึ่งหนึ่งสีฟ้า
นี่ดูดิ
โคตรไม่ได้อ่ะ
เอาไม่ได้เหรอ
บางที่ดำบางที่ฟ้า
มีขาวด้วยมีเงินด้วยเนี่ย
เออ <laughs> สีโคตรมั่วเดี๋ยวกูต้องออกไปซื้อสีเพิ่มมาเนี่ยสีไม่พอจริงๆอ่ะเพื่อนนั่น อันนี้เป็นสีมือสองไง แบบมันใช้
ไม่มือสองมือ10ได้มั้งเนี่ย
มันใช้มาบ่อยแล้วสีเนี่ย แต่มันก็ยังดีอยู่ เราก็เลยเอามาใช้
พ่นเสร็จก็เก็บกระปุกไว้นะ
เอาไว้ทำอะไรเพ่
เอาลูกแก้ว
เหมือนสมัยก่อนเลยอ่ะ
มันจะดีใช่ไหม
เออ จริงพี่เอาจริงๆไปจอดแล้วก็ต้องระวังนะ
อันตรายอย่าหาเล่นดีกว่าถ้าเกิดอยากได้ก็ไปหาซื้อพวก285เป็น285พี่
ไปซื้อลูกแก้วในร้านนะไอ้เหี้ย 5 บาทเต็มเลย
<laughs> ไปซื้อเหล้าอ่ะได้ลูกแก้วมินิลูกแก้วจิ๋ว
เออ อันนั้นก็เคยเอาเหมือนกัน
ใช่ไหม
เนี่ยมีเหรอ
ไปขอเขาเอา
มี
ไปขอขวดเขาลูกแก้วใส
เนี่ยได้มันได้ประมาณนี้ป่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องออกไปซื้อสีก่อน
ก็เอาแค่นี้แหละแค่
เอาดีเอาแค่นี้เหรอ
เออรถเราไม่ใช่ฟิวขับ
มันไม่
เอา
ฟิวแข่ง
ลดงบประหยัด
เนาะเอาสีแค่นี้เหรอ เนี่ยได้ข้างหนึ่งแม่ง
หูเป่าทีเดียวแห้งเลยดูดิ
เวลาถ่ายรูปก็ถ่ายข้างเดียวไง
เอาไหมหลัง
เออดีดีดี
ฮะ
เฮ้เฮ้เฮ้
ไอหลังไปช่วยดิหลังไปช่วยเขาดีโอ้ดูยืนดิ
หมดละสีโอเคได้แค่นี้เดี๋ยวไปซื้อสีเพิ่มอะหลัง
เย้ไม่ติด
โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวเราไปซื้อสีมาแล้วก็มาพ่นซ้ำแล้วก็เดี๋ยวรอมันแห้งเสร็จเดี๋ยวเราเอาไปประกอบใส่ดีกว่าไปดูทรงว่ามันสวยป่ะผมมองว่ามันน่าจะเท่อยู่นะเพราะมันเป็นแบบดำด้านๆเนี่ยแค่นี้แห้งแล้วอ่ะเอายังนี่ป่ะพี่ ยังไม่แห้งนี่ป่ะ
ยังเพิ่งขีดเมื่อกี้เอง
อุ้ย เออยัง
ใจเย็นต้องไปเอาพวกนั่นน่ะเตารีดอะไรมารีดให้มัน
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
โอเคเพื่อนไปเดี๋ยวเราผมขอออกไปซื้อสีกันแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเจอกันไป
โอเค
โอเคครับเพื่อนคือตอนนี้นะครับผมก็ได้พ่นสีเสร็จแล้วอยู่ตรงนู้นนู่นนู่นทุกคนเห็นปะนู่นนู่นนู่นแต่ว่าช่างสีเราตอนนี้เขากำลังขัดรองเท้าเขาอยู่นะครับไปโดนอะไรมาน่ะ
มันก็พี่แอบพ่น
ให้พ่นโครงรถไปพ่นตีนตัวเองดูนี่น่ะเล็บดำปีเลยหลังโอ้ยเล่นอะไรมึงเนี่ยไหนดูด้านข้างนี้โอ้โหมันจะออกไหมนะ
คนพ่นแท้
โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าสีเราที่เราพ่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็คือว่าสีดำอ่ะมันค่อนข้างที่จะแห้งไวมากๆเลยนะนี่นะครับเป็นชิ้นงานที่เราได้พ่นไปเป็นที่เรียบร้อยก็แต่ให้ดูว่าแห้งเปล่ายังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแดดตอนนี้แดดมันเริ่มหายแล้วฝนมันเริ่มครึ้มมาแล้วเห็นไหมสีนี้มันจะเข้ากับสวิงอาร์มหรือเปล่าแต่ผมมองว่ามันน่าจะเข้าเพราะว่าสวิงอาร์มเราเป็นสีเงินไงมันน่าจะตัดกับสีเงินอยู่นะครับเดี๋ยวยกขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่าแล้วเราก็ไปประกอบกันโอเคครับเพื่อนมาเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยดีกว่านะครับก็เราจะใช้ตัวกลางที่เราได้ตัดไปนะครับใส่อันแรกก่อนนะครับ หลังเอาน็อตให้พี่ดิยาวๆตัวยาวไอ้ยาวน็อตตัวยาวสิแกนล้อ
ทำไมไม่บอกว่าแกล้อบอกน็อตมันก็ยาวสุดแล้วน็อตอะ
โอเคเพื่อนๆก็จะได้ทรงประมาณนี้นะครับผมทุกคนว่าเป็นไงสีตัดกันนะได้อยู่สีตัดกันค่อนข้างที่จะลงตัวอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นดำกับเงินนะครับอันนี้
จะใส่ล้อให้ดู
โชคเราก็โชคดำเลยแล้วลองใส่ล้อดูไอ้หลังมาถือกล้องนี้น้อง เดี๋ยวพี่ใส่ให้มึงใส่เป็นเหรอ
โอ้ผมเรื่องแค่นี้ชิว
ขันออกไปเลยอันนี้เป็นล้อรถในบ้านนะ350 วัตต์เป็นล้อตัวที่ไม่แรงหรอกแต่ก็พอที่จะขับได้อยู่เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวลองดูกันคลิปหน้าอาจจะมาเทสให้ดูว่าล้อมันน่ะ
พี่เท
จะหมุนหรือเปล่าไอ้หลังเอาน็อตหมุนนะค่อยดิตอนนั้นอ่ะว่าล้อมันจะหมุนเปล่าแต่ผมมองว่ามันหมุนแน่นอนนะเพราะว่าของเรายัง
ถ้าล้อหมุนคือได้ขับเลยใช่ไหม
ใช้งานได้อยู่เป็นไงหลังเท่นะตรงนี้ เท่นะสีดำผมว่าแม่งเท่จัดเลย
ดูปัญญาอ่อนดิ เนี่ยอย่างเงี้ย
ไหนลองยกขึ้นหน่อยหน่อยดิ
แง่
เฮ้ยหลัง โอเคทุกคนประมาณนี้นะฮะคลิปนี้เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราเอาแบตใส่แล้วก็เอากล่องใส่ลองมาเทสล้อตัวนี้ดูว่า ล้อตัวนี้มันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่าคือครั้งที่แล้วอ่ะมันก็ใช้งานได้แหละแต่มึงคว่ำไปก่อนไงเรายังไม่ได้รู้ว่า GPS จริงๆแล้ว กับล้อ350วัตต์อ่ะมันแรงแค่ไหน แต่ถ้าเกิดไม่แรงเราคงจะต้องเปลี่ยนกล่องเป็นกล่อง EM นะเพราะว่ามันสามารถจูนได้กล่องไอตัวพวกเนี้ยไอกล่อง400วัตต์เป็นกล่องทรายเนี่ยมันจูนไม่ได้มันเป็นกล่องแบบ
กล่องทรายนี่คือข้างในมีทรายใช่ไหม
ในจมูกมึงมีทราย
มีแต่ขี้มูก
<laughs> <laughs> โอเค
หลังมันคมไหม
มันคมไหม
แต่ตั้งแต่ไม่ได้ไปเรียนเป็นอาทิตย์นี่คมขึ้นเยอะ
จริงมีที่นี่แม่งเลื้อนด้วยแม่งทำมากูมาทั้งวันแล้วเนี่ยกดสตีนด้วย โอเคไปทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับเสื้อ N.T GANG สามารถซื้อได้นะครับใครอยากสนับสนุนเรากดลิงก์ด้านล่างได้เลยโอเคทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องติ X2 ด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับติดตามทุกคนได้ทุกช่องทางเลยนะครับทุกคนในบ้านหลังนี้นะครับโอเคไปแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย